การตกแต่งกรวยจีบ เตรียมส่วนประกอบให้พร้อมได้แก่ กรวยจีบ กระทงรองกรวย กรวยยอด และรัดข้อ ประดิษฐ์กรวยยอดด้วยวิธีการดังนี้ ฉีกใบตองช่วงยาว วางทับกัน2ชิ้น ให้ชิ้นด้านหน้าลดจากด้านหลังลงมาเล็กน้อย จับใบตองให้ด้านแข็งอยู่ขวา พับริมใบตองด้านขวาเฉียงลงเล็กน้อย แล้วพับม้วนเฉียงไปทางซ้าย มือซ้ายจับยอดแหลม พับริมใบตองด้านซ้ายลงตั้งฉากชิดกับกรวยด้านขวา แล้วยกสันทบขึ้นทับกรวย จัดให้สันทบตั้งตรง แล้วเย็บติด นำไปลองสวมเข้ากับยอดของกรวยจีบ ถ้าไม่พอดี ให้คลายปากกรวยออก หรือหมุนปากกรวยเข้าให้พอดีกับยอดกรวยจีบ เมื่อจัดให้พอดีกับยอดกรวยจีบแล้ว เจียนปากกรวยให้เสมอกัน จากนั้นพับกลีบแต่งเพื่อมาตกแต่งปากกรวยเล็ก ในที่นี้จะพับเป็นกลีบเล็บคุด สอดไส้กลีบบัวสายแปลงจากใบกระบือ นำมาเย็บติดรอบปากกรวย โดยกลีบแรกให้เย็บติดตรงเสมอสันทบของกรวย
ขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมา เบื้องขวานางสายลาย เบื้องซ้ายนางเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดเพลิน
เย็บกลีบแต่งจนเต็มรอบปากกรวย
มาสู่คิงกลม
ตัดชายด้านล่างของกลีบแต่งให้เสมอกับปากกรวย
ลอยลม
นำไปสวมลงในรัดข้อ
ชมเก็บเอาไว้บูชา
การตกแต่งและจัดวางกรวยจีบ นำกรวยยอดที่ประดิษฐ์ได้สวมเข้ากับยอดของกรวยจีบ นำกรวยจีบจัดวางลงในกระทงรองกรวย และจัดปากกระทงให้งุ้มเข้าพอดีกับด้านล่างของกรวยจีบ กรวยจีบนี้ใช้เป็นกรวยในพานบายศรีพญานาค นอกจากนี้แล้วยังสามารถนำไปใช้เป็นกรวยของพานบายศรีแบบต่างๆได้อีก
อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟากไกล